ลืมของเยอะมันก็จะไม่ไม่ไม่สมบูรณ์เนาะโดนแน่เดี๋ยวเขามาละเดี๋ยวเขามาหาละ
กิ๊กคะ
สวัสดีค่ะเชฟ
โจทย์สำหรับไทยเนี่ย พะแนงเป็นจานหลักคุณหยิบของมาครบไหม
ไม่ครบค่ะ
ขาดอะไรคะ
ถั่วค่ะลืมไปเลยคือถั่วเป็นสิ่งที่ลืม
พะแนงมันไม่มีถั่วมันมันจะไม่ใช่มันจะกลายเป็นแกงเผ็ดนะ
เครื่องแกงพื้นฐานคุณยังมาไม่ครบเลยอ่ะคุณคิดว่าคุณจะรอดไหม รอบนี้มีคนต้องออกตั้งแต่รอบแรกนะ
ไม่ยอมค่ะเชฟ
เอาตัวให้รอดนะ
แกงพะแนงเนี่ยถ้าไม่มีถั่วก็ไม่ใช่แกงพะแนงเพราะฉะนั้นนะครับคุณคือผู้แพ้
ทุกคนครับเหลือเวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้น อาหารสำหรับไทย จะต้องเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะเชฟค่ะเชฟ
เฮ้ย
สตัง
ครับเชฟ
เอาพะแนงมาดูสิ
ตอนเชฟป้อมเดินเข้ามาคือผมแบบอ่าโดนแล้วแล้วผมก็หยิบพะแนงวางปุ๊บ
สตังคิดว่าพริกแกงถูกต้องไหม
พริกแกงถูกครับผมแต่ว่าสีพริกมันไม่ออก ผมก็ใส่ขมิ้นเยอะไปแต่ผมว่ารสชาติได้ครับ
ตังบอกว่าใส่ขมิ้นเข้าไปในพริกแกง ใส่เหรอ
สตังอย่าลืมนะมันไม่ได้มาแต่สี
ครับ
ขมิ้นมีกลิ่นรสด้วย
ครับ
แล้วคิดว่ามันจะเป็นพะแนงไหม
เป็นพะแนงครับ
โอเคผมอาจจะผิดที่มันไม่ออกสีแต่ว่ารสชาติเครื่องแกงที่ผมใส่ ก็ยังคงความเป็นพะแนง
สตัง ให้ดีนะรอบนี้มีคนออก
ผมรู้สึกว่าผมไม่ผิดโจทย์ครับผมก็ใส่สูตรของบ้านผมแต่ว่าผมปรุงเป็นพะแนงรสชาติเป็นพะแนง
นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น หากคุณอยากเป็นแชมป์มาสเตอร์เชฟอาหารไทย คุณยังต้องเจออีกหลายบททดสอบครับฉะนั้นผ่านมันไปให้ได้นะครับ
ค่ะ
อยากกลับบ้านเป็นคนแรกเด็ดขาดครับ
ขอบคุณค่ะ
Haley Konya, H group.